วันนี้เรามาซ่อม hitachi ครับ hitachi ตัวนี้หนักมากครับ อาการ ก็คือตอนแรกนะครับดั้งเดิมก็คือระบบไฟครับ ระบบไฟคือความไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้แล้วทีนี้พอตอนเขายกมาหรือเขาทำอะไรไม่รู้ครับ หรือว่ามันอาจจะเกิดอาการรั่วแล้ว ทำให้ระบบไฟรวนก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมซ่อมระบบไฟเรียบร้อยแล้วคอมทำงานแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันไม่เย็นครับ ก็คือคิดว่าน่าจะตันนะครับ แล้วก็มาหักท่อดูไม่มีน้ำยานะครับ เดี๋ยวผมจะอัดน้ำยาดูนะครับ ว่ารั่วตรงไหนนี่ผมสงสัยตรงนี้มากเลยครับ สงสัยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เจอแล้วครับ โอเค ส่วนมากส่วนมากจะเป็นพวกน้ำมันนะครับ ล้างระบบออกมา โอเค เดี๋ยวผมจะ ไล่นะครับเผื่อมีน้ำเข้านะ เพราะมันรั่วตรงท่อน้ำนะครับ โอเค การไดเออร์ตันครับนี่ครับไดเออร์ตันครับดูครับขนาดเปิดช่อง service valve ออกรูโบไม่ใส่ไส้สอนน้ำยายังไม่ออกเลยครับ นี่ครับมันมาตันกันอยู่นี่ครับ เปลี่ยนไดเออร์ครับ น่าจะตันน้ำนะครับ เออเขาเรียกอะไรนะ strainer หรือว่าไดเออร์วะ strainer ครับไดเออร์อยู่ในแอร์ ก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ย พรุ่งนี้เจอกันนะเก็บรองทิ้งไว้ครับ รองน้ำ โอเค บ๊ายบายครับ แล้ว